มาครับพี่น้อง อันนี้เนื้อแดดเดียวครับพี่น้อง โมเมนแดดเดียวเลยละหลายแดดนะครับพี่น้อง อันนี้ เห็ดสมหมูครับพี่น้อง เป็นตอนเนาะครับตัวนี้ เป็นตอนเป็นชิ้นครับพี่น้อง อันนี้แบบฟักเนาะครับสมหมูครับพี่น้อง ลองทอดเบิ่งเนาะมื้อนี้ทอด เบิ่งครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง อันนี้ห่อใส่ใบตองครับพี่น้อง อันนี้แบบเป็นตอนเนื้อแดดเดียวนี่ทอดมีปลานำผสมนำครับพี่น้องผสมปลานิ่นหน่อยครับพี่น้อง นี่ อยู่ผู้เดียวทอดหลายเดี๋ยวกินบ่เบิดครับพี่น้องเฮาสิทดลองหน่อย กำลังเฮ็ดมื้อวานนี่จักเป็นหรือบ่เป็น บ่รู้คือกันครับพี่น้อง ก็เอามาเทสแต่ว่ามันก็หอมอยู่เดะล่ะ หอมกลิ่นเปรี้ยวๆออก พี่น้องสุกแล้วล่ะนี่ครับพี่น้อง นี่มาทอด ที่ห่อใส่ใบตองปอกใส่ใบตองนี่ตัวนี้ครับพี่น้องที่เอาไปทอด นี่ หอม หอมขนาดเด้ครับพี่น้องเอ้าไปแล้วครับพี่น้องกราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขสุขคน